นี่เป็นสภาพนาข้าวของเกษตรกรในตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถูกน้ำท่วมสูงตั้งแต่ 50 เซนติเมตรไปจนถึง 1 เมตรครับ หลังจากโครงการขุดลอกห้วยลำนางรองขนาดกว้าง 20 เมตรยาว 200 เมตร ลึก 3.5 เมตรนะครับแต่ว่ากลับนำดินที่ขุดลอกไปปิดทับทางระบายน้ำเดิม ทำให้ฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ไม่สามารถที่จะไหลลงห้วยลำนางรองได้ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมนาข้าวของชาวบ้านใน3หมู่บ้านกว่า 1,000 ไร่ครับ นายเอกรัฐโชคกำเนิดตัวแทนชาวบ้าน เปิดเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดน้ำท่วมในพื้นที่นะครับแต่เมื่อมีโครงการขุดลอกด้วยลำห้วยนางรองก็เกิดปัญหาน้ำท่วมนาข้าวเป็นพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ครับและบางจุดสูงกว่า 1 เมตรซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นข้าวนาปีนะครับและหากไม่เร่งเปิดทางน้ำต้นข้าวก็จะเน่าเสียหายทั้งหมด เบื้องต้นชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาสำรวจและหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านโดยเฉพาะการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรสามารถเพาะปลูกข้าวได้ตามปกติครับ